สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะต้มขนมจีนกินนะคะ นึกอยากจะกินขึ้นมาก็ทำมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ใส่แค่พริกแกงแล้วก็ปรุงนิดหน่อยนะคะ เกลือแล้วก็ผงชูรส ปรุงนิดๆหน่อยๆแล้วก็ซอสอะไรพวกนี้นะคะ ตีนไก่ดอกงิ้วอะไรก็ไม่มีนะคะใส่พริกไทยคั่วเสร็จแล้วเราก็เทน้ำ ถ้ามันรสชาติยังไม่พอก็ปรุงเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆกินเอง แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ก็ต้มมะเขือเทศจนเปื่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เส้นค่ะ ใส่เส้น มันก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ แล้วเราก็ใส่ผักชีโรยผักชีนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็กินได้แล้ว ไงก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ